เดิน ไป เอาอีก เอาอีก ลม ลม ไป เอาไปเอาไปใครอยากหายชูเลยขึ้นมา <laughs> ยิ่งเยอะแบงค์ยิ่งเยอะยิ่งหายไวแบงค์ยิ่งเยอะยิ่งหายไว
โอ้โห เชื่อเขาเลย พ่อปู่โพไซดอนคิดได้ไงวะเนี่ย
เชื้อไม่ทิ้งแถวเว้ย ข้าสอนมากับมือ
จ้า ตั้งแต่พี่พัดออกจากงานเนี่ยแกก็ไม่เคยหยุดเข้าทรงสักวันหนึ่งเลยอะพ่อ ถ้าแต่ชอบ
แหม มันห่วงมันนะดิ มันก็แค่เฮิร์ตนั่นแหละ ปล่อยให้มันมีอะไรทำมาดีแล้วมันจะได้ไม่เฉาตาย แถมตั้งแต่มันมา รายได้ค่าเพิ่มขึ้นตั้งเยอะ หลังก็ไม่ต้องตรวจ
พ่อหยุดเลยนะนี่เราคุยเรื่องพี่พัดอยู่ชอบโยงเข้าเรื่องหนี้สินตลอดเลยอะเรื่องหนี้สินนะพักก่อนได้ไหมเนี่ย
อ่ะจ้า จ้าจ้าจ้า เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม
แกไปดูได้ภาพมันใกล้เสร็จยังนะจะได้ออกมากินข้าวกินปลา นี่เดี๋ยวตอนบ่ายมันจะมีสาวกเข้ามาอีกกลุ่มนึงนะเว้ย
โอ้
ไปดู
ย
ต่อเนื่องไปต่อเนื่องไป ต่อเนื่องไป
ปู่โพไซดอนหายตัวได้ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
พี่พระ แม่